แต่พูดถึงเรื่องลูกเรื่องเมียแล้วผมก็แม่น่าเจ็บใจ
เจ็บใจเรื่องอะไรวะ
ทำไม
เพิ่งทะเลาะกับเมียมาพี่โนต
ทะเลาะเรื่องอะไรวะเนี่ย
แม่เหตุผลนิดเดียวเอง
ทำไมฮะ
ยังไง
โอ้ยมันโมโหมันด่าผมซะไม่เมีย
มันเป็นไง
โอ้ก็ไปดูดสิวให้น้องเมีย
อ่า
เออ
น้องเมียมันบ่นปวดสิวปวดสิวแล้วก็ไปดูดสิวให้โอ้โหหึงเสื้อผงเสื้อผ้าของในบ้านแม่งทุบทิ้งหมดเลย
อ่า
โอ้โห
อะไรวะ
แค่ดูดสิวให้น้องเมียเมียหึง
อืม
อ้า
โอ้โหช่างไม่มีเหตุผลซะเลยนะอีดอกอะ อะไรวะน่ะ
ใช่
น้องเมียมันก็เหมือนน้องเราใช่ไหมนะผุด
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกน้องเมียเป็นสิวเราไปดูดสิวให้เพื่อความหวังดี
อ้าว
ใช่
น้องเมียก็เหมือนกับน้องเรา
อ่ะ
ใช่
ดูดสิวให้น้องเมียเมียหึง
เออ
อีชิบหายเอ้ย ไอ้เฮียทำไมเป็นคนอย่างนั้นวะน่ะ เออถ้าเกิดเป็นคนอื่นแล้วเราไปติดนักร้องไปติดเด็กเสิร์ฟไปติดเด็กนักเรียนพาณิชย์โอเคด่าได้เอาเสื้อผ้าไปเผาได้
ใช่
ใช่
ดูดสิวน้องเมียมันมาหึง
อ่ะ
ว่าอีควาย
อ้าว
เอ๊ะทำไมเป็นคนอย่างนั้นวะอีเหี้ยอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวตีนถีบหน้าสักทีดีไหม
เอ้ยเดี๋ยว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 ขอ
เออไอ
ขอโทษเมื่อกี้เมียใครฮะ
อ้าวเมียแกไม่ใช่เหรอ
เอ้าเมียฉันแล้วทำไมไอ้ควายนี่เขาด่าซะเหลือเกินเลยอ่ะ
ผมโมโหแทนนะฝืดผมเป็นห่วงเพื่อนครับ
เอ้าโมโหแทนผมถ้าเกิดผมดีกันจะล่อกันคุณไม่ไปล่อแทนเลยเหรอ
อ๋อ มัน
ไม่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 ทำไม่ทำได้แต่คิด
มันพี่ชายมันเป็นพี่ชายมาม่าบู
ใครอ่ะ
ก็มีแต่ควายมันเป็นเหมือนควายเหมือนกัน
โอ้
เฮ้ยไม่เกี่ยว
แต่แต่น่ารำคาญ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน้องเมียผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายมันจะหึงกับผู้หญิงอายุสิบหก
ผู้หญิง อ้าว
เออแล้วเป็นสิวที่ไหน
หัวนม
เออไม่น่าหึง
ไม่ ไอ้หาดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
เออแล้วนมน้องเมียแกขนาดไหนวะ
เนี่ยแค่เนี้ย
เฮ้ยทำไมเล็ก
นี่หัวมันนะ
วาย
โอ้โหแล้วฐานล่ะ
ฐานเท่าโต๊ะนี่แหละ
โอ้ยหัวขนาดนั้นแกดูดได้เหรอวะ
โอ้ย พูดถึงโต๊ะคิดถึงแม่ยาย
ทำไม
อ้าวไม่ยายหน้าเหมือนโต๊ะเหรอ
ไม่ใช่ก็ชอบทานอาหารบนโต๊ะทานกับพื้นไม่ได้เออแต่พูดถึงแม่ยายผมเสียใจไม่หายฮะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไปตบประยุกให้แม่ยายพอตาต่อยผมหงายท้องเลย
อ้าวไอ้ควายนั่นก็
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ยายฉันไม่ใช่แม่ยายแก
โอ้โทษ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 ผมเป็นห่วงไปหมดอะ
ฮานี่โหทุกวันมึงฉักอะไรมาวะฉักธนูมือเปล่า
อ๋อ ตบยุงให้แม่ยายพ่อตาต่อย
ครับผม
เอาแล้วยุงกัดแม่ยายกันตรงไหน
กัดตรงปี
เอาอีก
หน้าผาก
หน้าผากอะไรอยู่ใต้ชะดือเราแกเนี่ยทะลึ่งว่ะ นึกว่าจะได้
ใครทะลึ่งคุณน่ะทะลึ่ง